จังหวัดศรีสะเกษร่วมบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร สิบห้า วันถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงครับ วันนี้ครับ เจ็ด พฤศจิกายนที่พระวิหารวัดหลวงสุมังคลารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ สิบห้า วันเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพิธีในวันนี้จัดขึ้นด้วยบรรยากาศแห่งความสงบสำรวมและเปี่ยมด้วยความอาลัยประสบนิกรชาวศรีสะเกษต่างพร้อมใจน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านผู้ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัยเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยตลอดพระชนชีพครับโดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมด้วยนายธาตีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าครับเข้าร่วมพิธีด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระเมตตาคุณอันหาที่สุดมิได้ซึ่งพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเนื่องในวาระครบ สิบห้า วันแห่งการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระพันปีหลวงผู้ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินโดยพระองค์ประสูติเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พร้อมกันนั้นยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าทูลละอองธุลีพระบาทในพระราชสำนักไว้ทุกข์ถวายเป็นเวลาหนึ่งปีซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทั่วประเทศนะครับไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับมติมหาเถรสมาคมยังได้กำหนดให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์เป็นเวลา สามสิบ วันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานในวาระสำคัญต่างๆทั้งครบ เจ็ด วัน สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วันแห่งการเสด็จสู่สวรรคาลัยพิธีบำเพ็ญกุศลในวันนี้นะครับจึงนับเป็นอีกหนึ่งวาระสำคัญที่ประชาชนชาวศรีสะเกษทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นดั่งแสงแห่งพระเมตตาที่ส่องนำชีวิตของปวงชนชาวไทยให้เปี่ยมด้วยความรักความสามัคคีและความผาสุกครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน